สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เจ็ดศูนย์สี่ Channel Blog นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกระเป๋าอีกแล้วนะคะ แต่ว่าจะเป็นกระเป๋าใบไหนนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยค่ะ ใบนี้บอกก่อนนะคะว่าอิงฟลุกมาได้ในเว็บไซต์ แต่ถ้าเกิดในช็อปไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่เลย ต้องไปจอง แล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แล้วเราต้องซื้อใบไหนเพิ่มมั่งพ่วงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าใบนี้คือใบที่ทุกคนตามหาค่ะแนวมาแล้ว บอกก่อนนะคะว่าใบนี้อิงได้มาจากกดมาจากในเว็บนะคะ LV Thailand เนาะ ซึ่งมันโซเอาตลอดเวลา มัน not available ตลอดเวลา แล้ววันนั้นเผอิญเข้าไปปุ๊บ มันมี available add to cart ก็เลยมือสั่นค่ะ เพื่อนๆคะ มือสั่นกดจึ๊กก็ไปเลยค่ะ แล้วก็รีบเลยค่ะ รีบตัดบัตรเลยเนาะ ไม่งั้นมันจะอดเลยนะคะ อ่า ใบนี้ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าใบไหนเอ่ย อ่ะ จริงๆแล้วเขามีเขามีผ้าให้ด้วยนะคะ เออ ริบบิ้น แล้วก็มีถุงแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ มาเป็นกล่องนะคะ อ่ะ อันนี้นะคะ เป็น LV ของเขา ของเขานะคะ จะไม่มีผ้ากระดาษมา support อะไรใดๆทั้งสิ้น มากับตัวกระเป๋าอย่างนี้เลยค่ะ ล้นๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่ หนึ่งใบ จิ๋วๆ ตอนนี้กำลังฮิตจิ๋วๆเนาะ อ่ะ มาเป็นกล่องนะคะ แล้วก็มาเป็นใบเสร็จ เดี๋ยวบอกทีละขั้นตอนเนาะ ใบเสร็จ ใบเสร็จของเขามีอะไรบ้างคะ อ่ะ อันนี้ที่บอกนะคะ เป็นริบบิ้น เป็นริบบิ้นแล้วก็เป็นการ์ดนะคะ ใบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นใบ thank you card อันนี้จะเป็นใบเปลี่ยนคืนสินค้า เงื่อนไขในการเปลี่ยนคืนสินค้านะคะ แต่ว่าอันนี้อิงไม่เคย อ๋อ อิงเคยคืนมาแล้วทีหนึ่ง ผ่านสั่งเว็บไซต์แล้วก็ไปคืนผ่านร้าน ช่วงนั้นมันจะเป็นช่วงแรกที่ที่เขาเปิดเว็บไซต์แล้วปรากฏว่าสินค้ามาไม่พอใจอิงก็เลยไปคืนที่ร้านนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาเขาคืนผ่านทางออนไลน์ก็ได้นะคะ แต่อันนี้อิงยังไม่เคยคืนเนาะ แล้วก็ใบนี้เป็นใบ ใบรับสินค้านะคะ อันนี้น่าจะเป็นใบเก็บการ return นะคะ Curly return เนาะ เป็น return ใบนี้สำคัญถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะคืนสินค้าต้องมีใบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นใบเสร็จออนไลน์นะคะ ใบเสร็จออนไลน์เนาะ ใบเสร็จออนไลน์นะคะ เขาจะมีบอก บอกรุ่นบอกราคา อ่า อันนี้นะคะ บอกรุ่นบอกราคานะคะ ซึ่งเราสามารถปริ้นได้ในเว็บ ในเว็บ ในเว็บ เอ่อ account ของเราได้เลยนะคะ มันในเว็บเราจะมีประวัติเราเลยว่าเราเคยสั่งออนไลน์ชิ้นไหนบ้าง อะไรอย่างนี้นะคะ สามารถไปปริ้นผ่านมันได้เลย ใบเสร็จนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าใบนี้คือใบอะไรเอ่ย ตะเดว ใบนี้นั่นเองค่ะ อันนี้เขาเรียกว่ารุ่น เอ่อ รุ่นอะไรนะคะ Nano Noe นะคะ ใบนี้เนาะ Nano Noe นะ ใบนี้มันจะพิเศษกว่ารุ่นเก่า รุ่น รุ่น รุ่นก่อนหน้านี้เขาจะเป็นรุ่นที่ไม่ใช่เป็นสายตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่นแบบผูก แล้วก็ไม่มีหนังด้านล่างนี้นะคะ แล้วใบน่าจะใบเล็กกว่านี้เนาะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ อ่ะ เขาจะมีสายให้ แล้วก็มีการ์ด อ๋อ อีกนึงบอกไปนะ มันจะมีรุ่นนี้ด้วยนะคะ เอ่อ มันจะมีใบ ใบการ์ดรุ่นนะ หาไม่เจอแล้วไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็มีสายเล็ก อ่ะ เดี๋ยวอิงจะทำให้ดู คล้องลงไปเลยค่ะ จะบอกว่าหูของเขามันจะโค้งมาแบบนี้นะคะ ไม่ตรงนะคะ ไม่มาแบบตรงๆนะคะ อันนี้แบบโค้งมาเลยนะคะ แล้วก็นี่นะคะ อ่ะ แล้วก็มีสายนะคะ สายของเขาเป็นสายเล็ก อ่ะ อีกบอกนิดนึง cowhide ของรุ่นนี้จะไม่เหมือน cowhide ของรุ่น รุ่นคลาสสิก รุ่นคลาสสิก cowhide ของเขาจะเป็นสีขาวเลย อันนี้เหมือนเขาแบบ drop มาหนึ่ง step เป็นออกสีนวลๆนิดนึงนะคะ ไม่ขาวนะคะ ออกจะสีนวลๆนะคะ รู strap ของเขามีทั้งหมดเจ็ดรู สั้นยาวได้เลยนะคะ แต่ว่าอันนี้อิงคล้องมาที่รูตรงกลางคือรูที่สี่นะ อ่า สายของเขาจะเป็นสาย เป็นสีเงิน เออ เป็นสีทองค่ะ โทษทีนะคะ เป็นสีทอง นี่ไงคะ เป็นสีทองนะคะ อืม สายเข้าไปเลยค่ะ มีใครอยากได้ใบนี้บ้างไหมคะ ตามหากันมา ใบนี้เป็นใบฮิตเลยนะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าใบของเขาจะเป็นใบจิ๋วๆเลยนะ ข้าง อ่า เดี๋ยวอิงให้ดูอะไรเขานิดนึงนะคะ นี่มันจะมีอะไร ตรงนี้เขาจะไม่เงาวับนะ ออกด้านๆนิดนึงเนาะ เงาไหม อ่ะ ด้านใน ด้านในของเขาจะเป็นผ้าโล่งๆเลยนะคะ อ๋อ นี่ไงการรุ่นอยู่นี่ค่ะ Noe Nano Noe เอ็น วี แล้วก็ Monogram เป็นรุ่นของเขาเลยนะ เห็นไหม เป็นรุ่นของเขานะคะ การ์ดรุ่นนะคะ อืม อ่ะ แล้วด้านในของเขาเป็นอย่างนี้ เป็น เป็นผ้า เป็นผ้าแบบสุเอตอะ ผ้าหนังกลับอะค่ะ เป็นช่องกลมๆเดี่ยวๆเลยนะคะ ไม่มีอะไรในนี้เลยนะคะ แล้วก็สายของเขาสามารถดึงรูด รูดได้นะคะ เห็นไหมเวลารูดแล้วน่ารักเลยอะ เวลารูดแล้วน่ารักเลยอะ มันจะเป็นรุ่นแบบเหมือนรุ่นโนเอปกติอะ โนเอที่เป็นรุ่นแบบคลาสสิกอะ สมัยเรายังเป็นเด็กๆอะค่ะ ที่เห็นคุณแม่สะพายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เขาก็จะแบบย่อส่วนลงมาเหลือแค่นิดเดียว ฝ่ามือเดียว อ่า ด้านล่างเขาจะเป็นหนังนะคะ คาวไฮเนาะ อ่า นี่นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโลโก้ปั๊ม LV ก้นของเขาจะเป็นมี LV สองตัวเนาะ มีดอกตรงนี้นะคะ อันนี้ made in France นะคะ made in France เนาะ Monogram LV มีสองตัวเองนะคะ แสดงว่าเล็กมากเลยนะ เดี๋ยวอิงจะวัดไซส์ให้เนาะ ไซส์ของเขา เอาเป็นเซนแล้วกันนะคะ จะได้ง่ายๆเนาะ กว้าง สิบสาม เซน อันนี้วัดจากของจริงนะ สิบสาม เซน หนา สิบ เซน แล้วก็ความสูงของเขาก็คือ สิบหก จากก้นเลยนะคะ อ่ะ ตีซะว่า สิบหก แล้วกันเนาะ อ่ะ สิบห้า แล้วกัน สิบห้า ครึ่งอะค่ะ สิบห้า ครึ่งเนาะ ใบนี้นะ อืม ถามว่าใส่มือถือได้ไหม อิงเป็นคนใช้มือถือ iPhone Plus เนาะ เดี๋ยวอิงจะมาใส่ให้ดู iPhone Plus นี่คือใหญ่ที่สุดในตระกูลแบบโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ ถ้าไซส์นี้ใส่ได้ ไซส์อื่นใส่ได้หมดนะคะ อืม ลองดู อ่ะ เดี๋ยวอิงลองดูนะคะ โทรศัพท์อันนี้อิงขอเป็นเคสแล้วกันนะคะ อันนี้เคส iPhone Plus นะคะ ตึ้ง โผล่มานิดนึงนะคะ ถ้าใคร worry ในเรื่องโผล่นี้ต้องข้ามใบนี้ไปเลยนะคะ ไม่ได้นะคะ โผล่มานิดนึงเนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเปิดกระเป๋ากว้าง อ่ะ กว้างนิดนึง มันจะตะแคงแล้วมันจะได้อยู่ค่ะ อ่ะ ถ้าตะแคงปุ๊บมันจะไม่โผล่นะ แต่ถ้าเกิดใครมัดแบบนี้ มันจะโผล่มานิดนึงเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไร แล้วก็กระเป๋า mini holder เอ้ย มินิ เอ่อ กระเป๋ามินินะคะ ไซส์มินิเนาะ card holder ยังได้อยู่ ยังได้อยู่นะคะ แต่ว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบใส่กระเป๋า อ่ะ สมมุติว่าเรามี money clip money clip ลงไปอีก ปึ๊บก็ได้อยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดแบบหนาๆนี่ก็ อันนี้แค่บางๆนะคะ อ่ะ อันนี้คือเรียบร้อยในการใส่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันผูกกันค่ะ จืด แต่ว่าอิงว่ารุ่นนี้นะ ถ้าสมมติว่ามันทำแบบนี้ มันดูไม่น่ารักนะคะ มันต้อง มันต้องมัดเข้าไปค่ะ ให้มันเป็นจีบอะ nano อะ ตัวเนี้ย noe มันต้องเป็นจีบจีบเนาะ อิงขออนุญาต ถ้ามือถือเอาออกดีกว่านะคะ นี่ค่ะ หนังของรุ่นนี้เขานะคะ มันจะไม่ใช่หนัง cowhide สีขาว step แรกนะคะ เขาทำมาเหมือนเป็นแบบ step ที่สองเนาะ ออกนวลๆนะคะ สวยดีนะคะ ออกนวลๆเนาะ อ่ะ เดี๋ยวอิงลองสะพายให้ดูนะคะ ใบนี้ต้องขอบอกก่อนว่าในช็อปไม่น่ามีของนะคะ ต้องจองนะ อิงเคยเห็นคนรีวิวเนาะ ใบนี้ออกมาช่วงแรกประมาณต้นปี พฤษภา อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าชัวร์ไหม พฤษภาปีสองพันยี่สิบสอง อ่า อันนี้นะคะ เพิ่งออกมา เพราะก่อนหน้านี้เขาจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มันไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นรุ่นที่มีสายแล้วก็ไม่มีหนังตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เรียก ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกรุ่นอะไรอะค่ะ มินิหรือ noe เอ่อ nano noe เหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่รุ่นที่มี handle อย่างนี้นะคะ รุ่นนี้เขาจะมี handle มาเพิ่มให้ แต่ราคาก็จะสูงขึ้นไปเยอะเหมือนกันนะคะ ใบนี้อิง spoil ราคานิดนึงนะ ในเว็บเนี่ย คือในเว็บเนี่ย เพื่อนๆอยากรู้ราคา เพื่อนๆเข้าไปในเว็บได้เลยนะคะ LV Thailand อะเนาะ เออ หรือ Vuitton Thailand อะ ลองลอง search ดูแล้วกันนะคะ แล้วก็สมัคร register เข้าไป ซื้อง่ายขายคล่องค่ะเดี๋ยวนี้ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีของนะคะ ถ้าเกิดเป็น rare item อะ เพื่อนๆก็ต้องเข้าไปบอกเทคนิคนิดนึง เธอเข้าไปกด wish list ไว้ก่อนเลย ว่าเราต้องการ เพราะว่าสินค้าเขามีแบบร้อยเป็นพันรายการเลย เราหาไม่เจอหรอก แล้วก็กด ถูกใจไว้ก่อน กดถูกใจถูกใจปุ๊บมันจะขึ้นไปใน wish list ของเราอะค่ะ แล้วเราก็สมมติว่าเราว่างอะตีหนึ่งตีสอง สมมุติว่าเราตื่นขึ้นมาตีหนึ่งตีสองเราอยากรู้ว่ามีของไหมมันชอบมาแบบหลงหลงมามืดๆอย่างเงี้ยดึกๆนะคะ เพื่อนๆลองเข้าไปดู ติ๊กเข้าไป เอ้ย ถ้าใบไหนที่เรา wish list ไว้แล้วมันมี available ขึ้นมาปุ๊บ add to cart add to cart นะคะ คุณก็เข้าไปกดสั่งได้เลย แล้วก็กดผ่านบัตรปุ๊บได้เลยค่ะ ง่ายมาก เพื่อนๆลองเข้าไปดูแล้วกันนะคะ แต่ว่าเทคนิคก็คือเราก็ต้องกดถูกใจไว้ก่อน เพื่อ list รายการที่เราถูกใจอ่ะมันจะอยู่ในใน list เราน้อยๆ เราไม่ต้องเข้าไป search หาทุกตัวไงคะมันจะมันจะนาน แล้วมันจะไม่ทันเขาใช่ไหมคะ นี่อ่ะอันนี้นะคะ เดี๋ยวสะพายให้ดูเนาะ มันเล็กๆนะคะ ฝ่ามืออิงเล็กมากนะ อันนี้ยังเล็กกว่าฝ่ามืออิงเลยนะ แต่ว่ามันจุ๋มจิ๋มน่ารักอะ่ะ ปัจจุบันนี้เขาชอบใช้กระเป๋าใบเล็กๆกันเนาะ แทบจะใส่อะไรไม่ได้เลย สะพายเป็น accessory อ่ะนี้สะพายดูเนาะ ต่อไปค่ะ อันนี้ นะคะ น่ารักไหม แค่นี้นะคะ อ่าสะพายด้านข้าง สะพายเป็น crossbody นะคะ นี่ค่ะ น่ารักนะคะ ใบนี้ถ้าเกิดเป็นถือ ถือแบบ ลูกคุณนิดนึง น่ารักไหมคะ ลูกคุณนี่เป็นไง อ่าน่ารักเนาะ ถือชิวๆ ถ้าสมมติว่าใครมีจิวเวลรี่หรือไปผ้าพันอะไรเงี้ยมาพันก็น่ารักนะ ชิวๆ เนาะน่ารักไหมคะ พายข้างน่ารักดี อ่ะ น่ารักไหมคะเพื่อนๆ ใบนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเนาะ ในเว็บไซต์นะคะ เราไม่ต้องซื้อพ่วง เราเข้าไปกดได้เลย ดีใจมากค่ะ ได้ใบนี้นะนะ แต่แม้ว่าเราจะใส่อะไรไม่ค่อยได้นะคะ แต่ว่าใส่ของสำคัญได้เนาะ ก็มีกระเป๋าตังค์ แล้วก็ถ้าเกิดใครบางบางท่านถ้ามันไม่ซีเรียสในเรื่องของมือถือนะ โผล่มานิดนึงโอเคอะ ก็ได้อยู่อะค่ะ อ่ะ ถ้าสมมติว่าเรา เราไม่ใส่ สายยาวเนาะ ไปงานกลางคืนอะไรเงี้ยค่ะ ถือน่ารักน่ารักเงี้ยนะ ได้นะ ถ่ายรูป ได้ไหมคะ อย่างนี้ก็ได้เนาะ ถือแบบกินข้าว นัดเพื่อนไปกินข้าว ไม่ต้องใส่อะไรเยอะ ใส่เงินไปอย่างเดียวค่ะ ใส่เงินใส่การ์ดเนาะ แล้วก็ใส่กระเป๋านิดนึงนะคะ เออ ใส่ เออ กุญแจรถ อ่า อย่างนี้นะคะ น่ารักไหมคะ น่ารักเนาะ ถ้าเพื่อนๆมีชามเนาะ เราก็ใส่ชามเข้าไปได้ แต่อิงมีอะ แต่ว่าไม่ได้ใส่ให้เนาะ อ่ะ ลองใส่ให้ไหมคะ ลองใส่ให้ดูไหม รอแป๊บนึงนะคะ มาแล้ว อันนี้ค่ะ เป็นชาม สวยไหม สวยเนาะ น่ารัก เห็นไหมคะ ถ้าสมมติว่าเรามีชามเนาะ แน่ น่ารักเลยใช่ไหมคะ น่ารักเลยแหละ แต่ว่าใส่ค่อนข้างยากเหมือนกันนะคะเนี่ย เรา สมมติว่าเราใส่ เวลาดึงเนาะ รีวิวให้เลยละกัน อันเนี้ย อันนี้ไม่ยาก ด้านนี้ก็จะเป็นแบบตะขอธรรมดาเนาะ ส่วนอันนี้ปุ๊บต้องดึงขึ้นมา ดึงลง ดึงลง ปุ๊บ แล้วก็หมุน นะ เวลาจะใส่ก็ดึงขึ้นมาปุ๊บ ใส่เป็นราตรีงานราตรีได้เลยนะคะ ราตรีสโมสรเนาะ แล้วแบบของไม่ต้องใส่เยอะแยะอะไรมากมายอ่ะ เดี๋ยวขอ รูดนิดนึง คือ Noe อ่ะมันต้องเป็นจีบไงคะ signature ของเขาต้องเป็นจีบนะคะ นี่ ยังไงคะ ได้ไหม อย่างนี้ได้ไหม ได้ไหมคะ ชามนี้เท่าไหร่นะ ไม่แน่ใจหมื่นกว่าบาทเนาะ ได้ไหมคะ น่ารักเนาะ คล้องให้ดู น่ารัก น่าทะนุถนอม สะพายแล้วเป็นแบบ เป็นน้องคนเล็กน่าทะนุถนอมอะค่ะ แล้ว น่ารักไหมคะ เพื่อนๆไปตามได้เนาะ แต่ว่า ชามอันนี้ไม่แน่ใจนะ บางทีเขาก็เปลี่ยน คอลเลกชันไปเนาะ น่ารักอะ เป็นเหมือนเจ้าหญิงคนเล็กแบบน่าทะนุถนอม อืม โอเค ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมใบนี้เนาะ ถ้าใครชอบไปตามกันได้เลยค่ะ ไป wish list ในเว็บได้เลย เราจะได้ไม่ต้องซื้อพ่วง หรือไม่ต้องรอนาน หรืออาจจะต้องรอนิดนึง อ่ะ แล้วแต่ช่วงนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ คือใบเนี้ย มันมีพร้อมกับ Nano Speedy อ่ะ ที่ใบเล็กๆอ่ะ แต่อิงว่า Nano ใบนั้นอ่ะ มันไม่ มัน มันไม่ flexible เหมือนใบเนี้ยค่ะ มันไม่น่ารัก มันไม่น่ารักเท่าใบนี้ แต่ใบนั้นก็น่ารักนะ แต่ว่าเวลาเขาใส่มือถืออ่ะ มันจะค่อนข้างยากเลยแหละ ดูในรีวิวนะ อิงก็เลยเอาใบนี้มาดีกว่าเนาะขอบคุณนะคะในการรับชมนะคะ ติชมกันได้เนอะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ